สวัสดีค่ะ ตอบคำถามหลายคนถามว่าช่วยหาสามีฝรั่งให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโบอยู่ที่อเมริกาโบน่าจะเจอฝรั่งเยอะเลย หาให้สักคนสิคะคำตอบหาให้ไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณเอาเงินมาจ้าง ซื้อเวลาที่โบอะติดต่อในออนไลน์นะคะก็จะทำให้ ไม่รับปากว่าจะได้หรือเปล่า คุณต้องเอาเงินมาซื้อเวลานะคะ ไม่ถูกด้วยนะ คุณจะทำไหมล่ะ หลายคนคิดว่าแหม แค่นี้ก็ช่วยไม่ได้ อยู่ต่างประเทศอะแนะนำให้สักคนไม่ได้หรือไง ฝรั่งเยอะแยะ ถ้าคุณเป็นคนที่คิดง่ายๆ คุณคิดใหม่นะคะ ถ้าหาได้ง่ายๆ ก็คงได้กันไปเยอะแยะแล้ว ง่ายๆ ไม่ได้หาได้ง่ายๆ เพราะว่าไม่ได้รู้จักใครเยอะ คนที่อยู่ต่างประเทศ และแนะนำให้กับผู้หญิงที่เป็นคนรู้จักที่เป็นญาติกัน หรือคนที่มาบอกให้หาให้หน่อย เขามีผู้ชายที่รู้จักอยู่แล้ว หรือเขามีใครที่อาจจะพูดคุยกันอยู่ แล้วก็แนะนำให้ก็เป็นได้นะคะ ตัวป้าโอ๊ตอะไม่มีผมไม่ได้รู้จักผู้ชายคนไหน นอกจากมิสเตอร์เลยนะคะ แล้วหาให้เนี่ยนะ คุณก็ต้องทำความรู้จักด้วยตัวเอง เพราะว่าคุณก็ต้องเลือกไง ไม่ใช่ใครแนะนำใครมาให้แล้วก็ได้เลย แล้วจะอยู่กันได้ยืดแค่ไหน คนที่แนะนำมานะคะ เขาก็ไม่ได้รู้ไงว่าคุณชอบแบบไหน หรือผู้ชายที่แนะนำมาเนี่ย รู้จักมักจีกันมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ อาจจะไปทึกทักใครก็ไม่รู้ เดินตามท้องถนนแล้วไปพูดคุยขอรายละเอียดมาแนะนำคุยกันเองแบบนี้ หรือเปล่าอย่างนี้นะ ใครที่คิดว่าผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศมีสามีฝรั่งอยู่แล้วเนี่ย ไปขอให้เขาช่วยหาให้หน่อยเนี่ย แล้วง่ายนะคะ คิดใหม่คุณคิดใหม่ จะให้เขาไปหาที่ไหนล่ะ ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้หรือเปล่า <laughs> ไปซื้อที่ตลาดได้ไหม ไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะคะ คนที่อยากให้ช่วยนะ อยากให้โอ๊ตช่วยนะ โอ๊ตไม่ได้ช่วยหานะ โอ๊ตช่วยไปเข้าเว็บให้ แชทให้คุยให้ เงื่อนไขหนึ่งคือคุณก็ต้องมาคุยด้วยกันด้วยนะ คุณทำไหมล่ะ ใครที่บอกว่าก็อยากคุยแหละ ภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ไปฝึกไปเรียนภาษาอังกฤษสิคุณ คุณจะรอให้ผู้ชายอ่ะมาคุยแล้วก็เข้าใจคุณเองอย่างเงี้ย คุณจะได้ผู้ชายแบบไหนนะคะ ผู้ชายที่เขาเลือกเนี่ยนะ เขาจะเลือกผู้หญิงที่ติดต่อภาษาอังกฤษสื่อสารกันได้ คุณก็จะพลาดผู้ชายดีๆไป แล้วผู้ชายที่ไม่ได้เลือกผู้หญิงที่ติดต่อสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เป็นผู้ชายที่ไม่ดีหรือเปล่า ก็ไม่ได้บอกนะ เป็นผู้ชายที่ไม่ดี สำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ย โอ๊ตต้องเลือกเองด้วยตัวเองค่ะ เขาจะดีหรือไม่ดีโอ๊ตไม่รู้หรอก โอ๊ตต้องเลือกและทำความรู้จักกับเขาก่อน โดยที่ต้องคุยภาษาอังกฤษให้ได้ค่ะ โอ๊ตไม่ไปให้ใครหาให้ เพราะคนที่หามาให้เนี่ย ไม่ได้รู้ไงว่าโอ๊ตชอบแบบไหน ให้ไปหาตรงไหนมา แล้วพอหาตรงไหนแล้วได้หรือเปล่า ถ้าหาแล้วได้ที่มาที่ไปเป็นยังไงก็ไม่รู้ ไปสุ่มๆมาจากไหนสักตรงหนึ่งที่อาจจะเป็นฝรั่งกุ้ยข้างถนนหรือเปล่า อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไหม คิดใหม่นะคะ ถ้าคุณคิดง่ายอ่ะ คุณก็จะได้อะไรแบบง่ายๆ แล้วชีวิตก็จะง่ายเกินแล้วก็ไม่ดีหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณที่มาฟังนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ